เฮ้ย เอา ห้าวเหรอ ถึงนะเว้ยถึงนะเว้ย ถึงนะเว้ยถึงนะเว้ยฮอนบินถึงนะเว้ย ไปแล้วกัน ห้าแตกเลยแล้วกันตายซะ ยิงสวยเฮ้ย เฮ้ย สวยไอฮอนต้องเอาไอฮอนต้องเอาสูตรไอฮอนต้องเอาสูตรตรงนึง เกี่ยวเลยปะล่ะ รอดเหรอ ฮัลโหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HALLCOOLGAMER กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ผมมาเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่าซาตูหรือ Zata นะครับ ก็เกมนี้เป็นเกมที่น่าจะคิดว่าน่าจะตึงพอสมควรนะทุกคนเพราะว่า carry ผมมี2ตัวนะครับมีเอลซูกับเทลอานาร์ เขาหยิบแย่งกันนะ carry 2ตัวอะผมไม่รู้ว่าเขาคิดยังไง หวังให้สู้ชนะเอาง่ายๆแค่นี้ทุกคนประมาณนั้นละกัน โอเคครับเดี๋ยวเราต้องมาลองดูกันในเกมว่า2ตัวนี้เขาจะทำหน้าที่กันยังไง ใครจะ roam ไม่รู้แต่ที่แน่ผมต้องไปเติมแล้วต้องมีสักคนนึงต้องตายแล้วแหละทุกคนผมว่า เขาหนีได้เฉย มันเขาจะแย่งกันเล่น ไอฮอนต้องรอบินเก็บหลังเยอะนะผมอะ มาครับเจอซาตูเป็นไง ผมว่าผมต้องไปเคลียร์กลางดีไหมเนี่ย ฝั่งผมไม่มีใครออกเล่น roam ด้วย rank นี่เป็น rank อยู่ Commander นะทุกคนไม่ใช่ rank Plat หรืออะไรนะ เขาเล่นกันแบบนี้ โอเคเนี่ยเรียบร้อยทุกคนโอเค โหอยากสี่มากผมอยากสี่มาก เอ้ย ไม่ให้กลับหรอก มูราดผมป่านะแล้วก็มีซานิสป่าฝั่งนู้นนะฝั่งตรงข้าม ผมน่าจะโดนซานิสตบอะดูทรงแล้ว ไม่น่ารอดผมอะ มีอะไรนะลอริออน ฝั่งตรงข้าม ผมจะโดนไหมเนี่ยทุกคน โอเคครับ ผมยังไม่ตีเลย เคลียร์แล้วเคลียร์ดีกว่าเคลียร์ดีกว่า เอาอะไรเอา เจอไอฮอนบินนะ เอาดิ ยกออกก่อนฟิกเกอร์ออกไปก่อน ไม่รู้ว่าเขาจะยกไฟผมหรือเปล่า บินไม่ได้บินไม่ได้ไปบินล่างดีกว่าบินล่างทรงล่างหน้าบินมากทุกคน
An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยหลุด งามไส้อะไรมึงให้ฮอน บินหลุด งานหยาบ จัดจัด โอ้หลุด สวยดิเออ
An enemy has been defeated.
หลุดเฉย โอ้โหเครื่องตกอะ Zata เครื่องตกอะทุกคน ไปครับเอาใหม่เอาใหม่ ลาวอขาดล้วงเทลซอยลงมาไม่ทันหรอก
Has been defeated.
ผมว่าเกมนี้ก็อาจจะได้ก็ได้นะเป็นไปได้สูงทุกคน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มี carry 2ตัวสู้กับโตโร่ตัวเดียวน่าจะไหวแหละ โอเคป่าเขาเติมแล้วนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ยกไม่เป็นนี่ว่า
An enemy has been defeated.
เอาทำไมหลุดวะ
An ally has been defeated.
ทำไมหลุดอ่ะ
An ally has been defeated.
ไม่ผิดเดี๋ยว อ๋อตายนะตายนะ บินนะบินนะบินนะ อันแน่ เมื่อกี้ผมพลาดอะไรผม ก็ติดคือเหรอหรือไม่ได้ปล่อยนิ้ววะ เดี๋ยวไบโอต้องโดนผมสักรอบอ่ะ โดนแน่โดนแน่โดนแน่รอก่อน ตายซะตายซะนี่
Defeated an enemy.
บอกแล้วต้องโดนผมสักรอบอ่ะไอฮอนต้องเอาอ่ะ รอจังหวะเฉยๆผมอ่ะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
มาแล้วเว้ย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เอาเฮ้ยทำไรทำไรเอาตายนะ ตายนะเออ
Has been defeated.
โดนยกวะน่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่ถึงหรอกไปนั่นละ ไปดิ
An enemy has been defeated.
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ เฮ้ย เอา ห้าเหรอ ถึงนะเว้ยถึงนะเว้ย ถึงนะเว้ยถึงนะเว้ยฮอนบินถึงนะเว้ย อย่ามาเล่นกับไอฮอน ตึงจัด ทุกคนป้อมกลางหลอมๆแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เก็บเลือดหลังป้อม เอ
Your team has destroyed a tower.
มุลาด นายเห็นป้อมนี้ไหม ยัง ยังมาช่วยอีกเหรอ โอเคเอากลางคนเดียวก็ได้ หน้าที่เรา บนเขาอยู่เยอะกันเยอะโอเคครับออกเป็นอาโกนี่ก่อน ช่วยบนก่อนแพนด้าจะตาย
Team has destroyed a tower.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจม้ตี
โอ ย ไหวไปหน้าบน หาแตกเฮ้ยหายไปไหนวะโอ้บินพลาดเอาตายแน่นอน ตายอยู่แล้วฮอนเอาอยู่แล้วเอามาดิ
An ally has been defeated.
โอ้ย no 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 ยังไม่ใช้เหรอ คือตอนแรกอะผมคิดว่าเขามาอันตีแล้วนะ เขายังไม่ได้ใช้ โอ้ไอฮอนพลาดจริงมูราดเอาดิ ช่วย แจ๋ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอาดิ แต่ไม่มีบูเล่นข้างบนว่ะข้างบนน่าจะปล่อยผมน่าจะปล่อยนะดูทรงผมมีบูเล่น
Your tower has been destroyed.
อยากบินอยู่นะอยากบินอยู่นะแต่บินไม่ได้เพื่อนแต่บินไม่ได้ กลับแบบตึงๆ <laughs> กลับแบบตึงๆกลับแบบว่าลุ้นๆอ่ะ โอเค เอามีบูเล่นแล้วทุกคน เอลโดนกดดันอย่างหนักหน่วง เอลสู่ว่ายังไงจังหวะนี้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไปแล้วกัน5แตกเลยแล้วกัน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตายซะ ยิง สวยเฮ้ย เฮ้ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
สวยไอฮอนต้องเอาไอฮอนต้องเอาสุดไอฮอนต้องเอาสุด
Enemy has been defeated.
มันตึงเกินต้านจริงว่ะทุกคน Zata 5 stack 5 สโตกอ่ะปับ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  อันนี้ตกหนึ่งอันนี้ตกหนึ่งเกี่ยวเลยปะล่ะ รอดเหรอรอดเหรอ
Your team has destroyed a tower.
เรียบร้อย รอดไม่รอดหรอกเมื่อกี้
An ally has been defeated.
ไปครับเอาบูก่อนเราต้องขโมยบู บูเขาก็เหมือนบูเรา โคนี่มาแล้ว ต่อไปก็จะออกเป็น นี่เลยครับ โตโร่โตโร่ไม่เล่นไม่เล่นด้วย ผมอยากบินตัวบางๆ โตโร่อยากโดนป่ะ จัดเท่าไหร่แล้วกัน
An enemy has been defeated.
เฮ้ย มูราดเก็บงานเพื่อน เรารู้ว่านายทำได้ โอ้ย เฮ้ยไปโอจะเอาผมจริงป่ะ เว้ยเขาอยู่กันเยอะผมกระจาย damage ไม่ได้นะเพราะว่า ถ้ากระจาย damage อะ damage มันจะตกลดลงนะ Zata ทุกคน ถ้าตัวเดี่ยวๆเพียวๆอะโอเค แน่ๆ เจ็บจี๊ด แต่มันเริ่ม late แล้วนะไบโอน่าจะเริ่มมีของแล้วแหละ คือไบโอขึ้นกีแล้วทุกคน ผมต้องหาเนี่ยมันอยู่รวมๆกันนะผมบินไม่ได้นะเพราะมันมี ม้าเดินอยู่ผมต้องหาตัวบางๆ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ล้วงหลังผมก็ต้องเอาตายอยู่แล้ว เดี๋ยวเป็นออกอาร์ติกโอก่อน โอเค เขาอยู่กัน5ตัว บ้าปะเนี่ย อยากจะบินเข้าไปเก็บงานอย่างเดียว โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาน่ากลับบ้านแล้วนะ เฮ้ยบูเอาบูก่อนแล้วกัน จังหวะนี้ต้องเอาไอ้บู เฮ้ยแพนด้าบ้าอะไรใช้บูไม่ให้บูอีกอุ้ยแพนด้า ซูมดิซูมเข้าไป เวลาเอา dark อยู่ละเห็นไหมนะ ยังไม่ไปอีก carry โอ้โห ไหวอยู่วะไหว โอเคผมได้แล้วผมก็ปล่อยกลางแล้วทุกคน
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ปล่อยกลางไปตึงๆ เดี๋ยวนะ เฮ้ยหลุดแตกหลุดเฉยโอ้โห แต่ได้
Defeated. Shut down.
แตกหลุด
Ultimate.
โอ้โห พลาดจะบินแล้วก็ฟิกเข้าไปเก็บหลังเมื่อกี้ หลุดตันไปหน่อยหนึ่ง เอาใหม่ได้ครับทุกคนเอาใหม่ได้ สวยป้อมกลางได้แล้ว ไม่ต้องเล่นโลมก็ได้ไม่ต้องมีโลมก็ชนะได้แล้วเนี่ย แครี่ สุดจัด เฮ้ยเอลสูมันเขาไม่ธรรมดาทุกคนเขายิง ตึงๆเลยนะ เอาวะ ผมรอเนี่ยเราจะออก Arctic Off ลอริออนผมเก็บลอริออนดีกว่า เดี๋ยวผมต้องรอเขาเดินมาก่อนนะ เขาจะเดินมาหรือเปล่า ไม่น่าเดินแล้วมั้ง ไม่ไปล่าง ผมเจอเป้าหมายแล้วทุกคนเห็นไหมครับนี่คืออะไร ไบโอ โดนไบโอมันต้องโดนโอ้ยคีบมาไม่ทันแล้วเห็นแล้วมั้ง จะแบบจะกลับไปเก็บไบโอหลอมๆมันหน่อย เทลซอย สวยดิ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ตายซะ ทีต้องเฮ้ยโอ้ย
An enemy has been defeated.
สวย สวย
You have been defeated.
แล้วเมื่อกี้ฮอนไม่ได้เหรอ
Dominating. Nice assist. An enemy has been defeated.
ไม่ได้ไปโอ อีหยังวะโอเค อาร์ติกเลยน่าจบบ้านแล้วแหละ
Been defeated.
แครี่2ตัวเวลาขนาดเท่านี้ มาเทลซอยยับดักหน่วง
Destroyed a tower.
ยังไงจะจบบ้านไม่จบโอ้เทลซอยใหญ่เลยวะ โอ้โหมายังไม่ทันเปิดอันตีเลยทุกคนอ่ะ โอเคครับกับการเล่น Zata หรือซาตูนั่นเองทุกคน ก็มีเครื่องตกบ้างนิดนึงหลุดมืออะไรประมาณนี้นะทุกคนโอเคครับผมถ้าเกิดว่า ใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง HALLCOOLGAMER กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me.